องค์พระเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสรรเสริญคนเราให้ปรากฏในท่ามกลางสงฆ์ด้วยประการฉะนี้แล้ว ขณะนั้นเปลวเพลิงจึงบันดาลเกิดขึ้นในกายของอาตมา พอท่านพรรณนาเสร็จนะเป็นยกเป็นตัวอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็คงด้วยฤทธิ์ของ พระเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทำให้เปลวไฟนั้นก็บังเกิดเผาร่าง ของพระมหากัสสปะ เปลวเพลิงจึงบันดาลเกิดขึ้นในกายของอาตมาจึงสังหารซากศพนั้นให้สูญสิ้นนามบัญญัติเหนือฝ่าพระหัตถ์พระเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพูดง่ายว่า ไม่ต้องไปสร้างเมรุให้ลำบากเลย คือเผาอยู่บนฝ่ามือ ด้วยกำลังฤทธิ์ของพระองค์ฝ่ามือก็ไม่ได้ร้อนอะไร เมื่อพระมหากัสสปะเถระท่านกล่าวชนี้แล้วจึงอธิษฐานต่อไปอีกว่า นี่ก่อนที่ท่านจะ ตอนนี้ท่านนั่งอยู่ ใน ภูเขานั้นแล้วนะกล่าวกับประชาชนกับพระภิกษุทั้งหลายที่มาดู การแสดงธรรมการแสดงฤทธิ์ของท่านแล้วก็เป็นการสุดท้ายที่ท่านจะนิพพานเนี่ย หลังจากนั้นท่านก็อธิษฐาน ต่อไปว่า ถ้าพระเจ้าชาติศัตรูบรมกษัตริย์เธอรู้ว่าอาตมาเข้าสู่นิพพานจะเสด็จมาทำการสักการะบูชาด้วยภักดีท่านก็รู้ว่าพระเจ้าชาติศัตรูนั้น มีสายสัมพันธ์มีความผูกพันกับท่านดังนั้นเมื่อรู้ข่าวว่าท่านนิพพานยังไงยังไงพระเจ้าชาติศัตรูต้องมาแน่นอน นะ จะต้องมาสักการะบูชา ท่านก็อธิษฐานบอกว่าภูเขาทั้งสามลูกนี้จงหลีกออกไปให้โอกาสแก่พระเจ้าพญาชาติศัตรูเท้าเธอจะทำการนมัสการสักการะบูชา ครั้นสิ้นเสร็จสักการะบูชาแห่งพญาชาติศัตรูแล้วภูเขาทั้งสามลูกนี้จงมาประชุมกันปกปิดกายของอาตมาภาพอาตมานั้นให้มิดชิดดังเดิมเถิดง่ายเห็นไหมก็มีการอธิษฐานไว้เสร็จสับเรียบร้อยเลยว่าเมื่อพระเจ้าชาติศัตรูมานะ ก็ให้ภูเขานี้เลื่อนออก เปิดออกเพื่อให้พระเจ้าศัตรูนั้นได้สักการะบูชาสรีระ ร่างของท่าน เมื่อสักการะบูชาเสร็จสับเรียบร้อยก็ให้ปิดดังเดิม อธิษฐานไว้เสร็จสับเรียบร้อย ฝ่ายพระมหากัสสปะเถระผู้เป็นเจ้าครั้นอธิษฐานด้วยกันด้วยประการฉนี้แล้ว จึงเอนองค์ลงเหนือแท่นที่ไสยญาติโดยบุรพเบื้องทักษิณา สำนวนเขาพยายามเขียนให้เป็นสำนวนคล้องจองไง ก็คือด้านขวานั่นแหละพูดง่ายว่านอนด้านขวาลงอ่ะ ลำดับหัตถบาทาเป็นระเบียบคือจัดมือจัดเท้าให้เรียบร้อยนะแปลเป็นภาษาไทย บ่ายพระเศียรสู่อุดรทิสาหันหน้าไปทางทิศเหนือ ก็ดับเบญจขันธ์เข้าสู่พระมหาอมตะนิพพานสูญสิ้นทั้งวิบากขันธ์และกรรมัชรูปไม่เหลือหลอ ก็คือพอหันนอน ด้านขวานอนตะแคงขวาหันศีรษะนะขึ้นไปทางทิศเหนือจากนั้นก็เข้าสู่นิพพานเข้าสู่นิพพานก็คือกายจิตของท่านก็เข้าสู่นิพพานไปกายท่านก็ เป็นกายหยาบนอนอยู่ตรงนั้น